คือเครื่องนี้มันเป็นเครื่องนอกครับ แต่มันมีประเด็นอยู่เครื่องนอกว่าแท้หรือปลอมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะครับ อาการอย่างนี้คืออาการของงานแท้นะครับ ผมบอกให้ไฟที่มันชาร์จแล้วกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้มันร้อนร้อน มันร้อนเกินครับ พอมันร้อนเกินมันก็เลยชาร์จแบตไม่เข้าอย่างนี้แหละ เนี่ยอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยประมาณสามเกือบสามสิบห้าองศาแล้วเนี่ย แล้วชาร์จไปด้วยฟังไปด้วยมันเลยทำให้ร้อนจัดครับ นี่ครับ แต่ว่าผมยังไม่แกะดูนะ เพราะว่าผมไปดูในกลุ่มมา เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นงานปลอมครับ แบต แบตเขามันจะเป็นก้อนสีฟ้านะครับ แบตที่มันใช้ถุงพลาสติกหุ้มนะใช้ไอ ไอไอตัวหุ้มของมันนะถ้างานแท้มันจะเป็นสีดำแล้วก็จะมีฉลาก แต่ว่างานเทียบหรืออะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นงานยังไม่ชัวร์นะครับ ในกลุ่มเขาก็ไม่บอกเหมือนกันว่าเป็นงานแท้หรืองานปลอม แต่คืออันเนี้ยอาการของเครื่องแท้นะครับ ที่มันจะกระพริบชาร์จแบตแบบเนี้ย เพราะว่าอากาศมันร้อนเกินมันก็เลยกระพริบแบบนี้ แต่ถ้าเป็นงานปลอมมันจะไม่กระพริบงี้หรอก มันจะเออเออไปเลย โอเคเนาะ ร้อนจัด